ถ้าจะให้พูดถึงตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ในเกม One Punch Man World ซึ่งหลายๆคนทำการสุ่มแล้วออกมาค่อนข้างที่จะได้ยากพอสมควร แต่ในเกมนะครับก็ยังมีอีก สี่ ตัวละครนะครับที่ทำการแจกให้กับเพื่อนๆที่เป็นระดับ เอส เอส อาร์ เช่นเดียวกัน แต่ในส่วนนี้ครับจะแจกฟรี หนึ่ง ตัวละครและเราสามารถเลือกได้ฟรีอีก หนึ่ง ตัวละคร เราจะเลือกตัวละครอะไร และตัวละครไหนมาแจกฟรีให้กับเราบ้าง ก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วยอยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม One Punch Man World กันด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ที่มีการแจกฟรีให้กับเราหน่อยละกัน ในช่วงนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยกำลัง reroll หาตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ อยู่ใช่ไหม แล้ว rate การออกของตัวละครภายในเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะ ยากพอสมควรใน ศูนย์จุดหก นะครับ ก็คือแบบโห rate โคตรยากแล้วก็บางคนก็รีหลาย ไอ ดี แล้วกว่าจะออกแถมรี ไอ ดี กว่าจะได้แต่ตัวที่เราต้องการเนี่ยก็ยากเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ตัวเกมยังมีในส่วนของระบบการันตีให้กับเรา แต่ถ้าเราเล่นต่อเนี่ยก็ต้องผ่านในเรื่องไปอีกไกลพอสมควร แต่ไม่ต้องเสียใจนะครับว่าในตัวเกมนะครับยังมีในส่วนของการแจกตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ให้กับเพื่อนๆเช่นเดียวกัน ซึ่งตัวละคร เอส เอส อาร์ ที่จะแจกให้กับเพื่อนๆนะครับมีอยู่ทั้งหมด สี่ ตัวละคร แต่เราสามารถเลือกได้จริงๆประมาณ หนึ่ง ตัวละครเท่านั้น แล้วก็อีก หนึ่ง ตัวละครจะเป็นตัวละครแจกฟรีให้กับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของความสามารถของตัวละครที่มีการแจกฟรีกันหน่อยละกันว่าทั้ง สาม ตัวละครเนี่ยเราจะเลือกตัวละครอะไรกันดี ขอเริ่มในส่วนของตัวละครที่เราสามารถได้แบบการันตีแน่นอนอยู่แล้วนะครับ นั่นคือตัวละคร Genos ไซบอร์กยุติธรรม ซึ่งตัวละคร Genos ครับเราสามารถได้รับแบบแน่นอนเพราะว่าตัวละคร Genos เนี่ยเป็นสายความเร็วหรือว่าสายสีม่วงนั่นเอง เอาไว้ลงดันหรือว่าเคลียร์เนื้อเรื่องหรือแม้กระทั่งเอาไว้ต่อสู้บอสได้ค่อนข้างดี เพราะในส่วนของความสามารถของ Genos นะครับเป็นตัวละครที่มีในส่วนของ skill อยู่ สอง แบบนะครับ ต้องเข้าใจว่า gameplay ของเขาเนี่ย skill จะมีอยู่ สอง แบบหลักๆคือในส่วนของ skill แล้วก็ skill ตีใกล้ และก็ skill ในส่วนของการตีไกล ซึ่งในส่วนนี้ครับเวลาเราจะเปลี่ยนโหมดตีใกล้หรือว่าตีไกลนะครับต้องเข้าใจกันก่อนว่าการเปลี่ยนโหมดแต่ละครั้งเนี่ยเพื่อนๆจะต้องทำการกดตัว R นะครับหรือทำการเก็บชาร์จในส่วนนี้นะครับในส่วนของการเก็บชาร์จเนี่ยเราจะทำยังไงก็คือการโจมตีปกตินะครับถ้าช่วงแรกมันจะเป็นการโจมตีใกล้ไปก่อนเนาะโจมตีปกติไปเรื่อยๆครับจนทำ damage ตามเงื่อนไขที่เขาต้องการหรือว่าเต็มหลอดนั่นเองเราสามารถกด R นะครับเพื่อเปลี่ยนเป็น skill ที่ สอง ได้ และในขณะที่เราทำการโจมตีนะครับในส่วนของ skill อื่นๆเนี่ยจะมีระยะเวลา cooldown แต่จะไม่ได้แบบ cooldown ให้เราใช้โดยทันทีนะครับมันจะเป็น cooldown โดยการที่เราใช้โจมตีไปแล้วนะครับเราต้องเก็บเกจให้สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนการโจมตีเป็นโจมตีไกล จึงจะทำให้ skill พวกนี้รี cooldown ให้กับเราหรือว่าลดลดระยะเวลา cooldown ให้กับเรานั่นเอง เป็นตัวละครที่เล่นค่อนข้างยาก แต่ถ้าเราชินแล้วเราจะรู้สึกว่าตัวนี้เล่นค่อนข้างง่ายนะครับ หลักๆเก็บเกจให้สามารถเปลี่ยนเป็นสายโจมตีไกล เมื่อเราเป็นสายโจมตีไกลแล้วนะครับ ทุกครั้งในการโจมตีธรรมดาครับก็จะทำการเก็บเกจเหมือนกันนะครับพอเราเก็บเกจเต็มครับคุณก็สามารถสลับเป็นการโจมตีใกล้ได้และในส่วนการโจมตีไกลเนี่ยจะมีในส่วนการเพิ่มความเร็วในการโจมตีบวกอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์และ skill พวกนี้ครับเป็น skill ที่โจมตีได้ค่อนข้างไกล และก็รุนแรงพอสมควรเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็นี่จะเป็นการยิงลำแสงแบบต่อเนื่อง อันนี้คือเหมาะสำหรับใครที่อยากเล่นในส่วนของสายตีไกล แล้วก็ save ตัวเองได้ในระดับหนึ่งนะครับเพราะส่วนใหญ่เกมเนี่ยจะเน้นในส่วนของ skill play ผสมด้วยเป็นหลักนะครับ ถ้าจะเล่นให้เกิดประโยชน์นะครับก็ตีไกล อ่า ตีใกล้ เก็บเกจเต็มนะครับ ใช้ skill ตีใกล้เสร็จแล้วก็ไปตีไกล เก็บเกจเต็ม ใช้ skill ตีไกลหมดแล้วก็กลับไปตีใกล้เนี่ย จะทำให้ skill พวกนี้ reset cooldown ได้ค่อนข้างเร็ว และเราสามารถใช้ skill สายตีใกล้เนี่ยต่อเนื่องได้สองครั้งนั่นเองนะครับ ส่วนในศักยภาพเนี่ยก็จะเป็นการได้รับตัวละครซ้ำๆเนี่ยมาทำการอัพดาว ซึ่งในส่วนนี้ก็อยู่ที่ดวงการสุ่มและกันว่าเราจะสามารถสุ่มได้ตัวละครที่เราต้องการมากน้อยขนาดไหน แต่ในตัวเกมยังมีในส่วนของตู้ rate up ให้เราสุ่มนะครับผม อันนี้คือตัวละครที่การันตีให้เราแน่นอนนะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวละครที่เราจะต้องทำภารกิจเอาหน่อยละกันนะครับสำหรับตัวละครที่เราจะต้องทำภารกิจนะครับจะมีทั้งหมด สาม ตัวละคร ซึ่งภารกิจนี้มีชื่อว่าภารกิจ เจ็ด วัน มีระยะเวลาจำกัดแค่ สอง สัปดาห์เท่านั้น ใครที่เล่นแล้วและไม่ได้ทำภารกิจให้เสร็จตามเงื่อนไขที่กำหนด ภารกิจตรงนี้จะหายไปเลยนะครับไม่สามารถตามเก็บย้อนหลังได้แล้วนะ ก็คือไม่ทันก็คือไม่ทันไปเลย แล้วภารกิจเนี่ยจะมี สาม ตัวละครให้เราเลือกนะครับนั่นคือปู่ Silver Fang นะครับ Metal Knight แล้วก็ปุริปุรินะครับก็เป็นตัวละครระดับ เอส อาร์ ทั้ง สาม ตัวเนี่ยติด tier top top หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนความสามารถของแต่ละตัวกันหน่อยละกันนะครับ ขอเริ่มด้วยตัวละครปู่ Silver Fang ของเราหน่อยละกันนะครับสำหรับปู่ Silver Fang นะครับจะเป็นสายโจมตีระยะใกล้ และการโจมตีของเขาเนี่ยจะเป็นการโจมตีที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับและมี combo ที่ต่อเนื่องได้ง่ายมากๆครับในส่วนนี้แล้วแต่ว่าเราจะปรับใช้ไปยังไง และในส่วนของ skill ของเขาเนี่ยจะมี skill cooldown นับนะครับแล้วก็จะเป็นการ buff เพิ่มเอฟเฟกต์การโจมตีไปพร้อมๆกันด้วยเช่นเดียวกัน ก็จะมีหลากหลาย buff เหมือนกันครับก็จะมีในส่วนของ skill E เนี่ยจะเป็นการสร้างความเสียหายใส่ศัตรูนะครับด้วยพลังยุทธนะครับโดยการใช้ skill E นะครับและใช้พลังงานอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า หน่วยในการโจมตีนะครับเป็นการ combo ด้วยการใช้กด E แล้วก็กดโจมตีธรรมดานะครับเหมือนเป็น buff ให้ตนเองนั่นแหละแล้วก็จะมี skill combo ผมบอกเลยตัวเนี้ย combo สนุกมากๆสำหรับใครที่ชอบสาย combo นะส่วนใน skill Q นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นพลังยุทธเหมือนกันครับแต่จะใช้แต้มอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย แต้ม จะเป็นการโจมตีด้วยการทิ่มแทงสามารถเคลื่อนตัวไปข้างหลังศัตรูได้ไว้ในกรณีที่เราเจอสถานการณ์ที่จะต้องเปลี่ยนตำแหน่งใส่ศัตรูนะครับเช่นศัตรูอยู่ข้างหน้าครับกำลังปล่อย skill แรงใส่เราเราสามารถใช้ skill เนี้ยในการอ้อมไปข้างหลังและทำการโจมตีศัตรูแล้วก็ต่อ combo ได้ต่อนะครับเมื่อเรากดตัว R ค้างเนี่ยเราก็สามารถสร้างความเสียหายต่อเนื่องในส่วนนี้ได้เช่นเดียวกันในส่วนของ skill ultimate นะครับก็จะมี skill V เนี่ยจะเป็นการเก็บเกจตรงทำให้หลอดเกราะของบอสเนี่ยแตกนะครับก็จะเป็นการโจมตีแบบตรงๆเลยอันนี้คือท่าระเบิดเกราะเนาะส่วนท่าไม้ตายครับอันนี้ก็จะเป็นการชาร์จพลังนะครับแล้วก็โจมตีใส่ศัตรูเนี่ยคือสามารถทำ damage อยู่ที่คูณ ห้าเป พันเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการอัพนะว่า status พื้นฐานเนี่ยเขาเท่าไหร่ แล้วก็ทำ damage ตรงเนี้ยได้โคตรแรงมากๆ ในส่วนของศักยภาพนะครับผมบอกเลยว่าถ้าสามารถปลดศักยภาพได้เนี่ยจะมีการบวกพลังโจมตีให้เท่านั้นเลยนะครับเป็นอะไรที่โคตรดีแล้วก็สามารถเก็บ stack แล้วก็เพิ่มเกราะเหล็กในการโจมตีเนี่ยเป็นระดับสูงได้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมอวยมากๆครับสำหรับตัวละครปู่ Silver Fang ถ้าใครอยากจะเลือกในส่วนนี้หรือว่าสุ่มมาได้ครับลองปั้นปู่ดูนะว่า the best จริงๆนะครับตัวละครตัวที่สองนะครับนั่นก็คือตัวละคร Metal Knight นะครับหรือว่าหุ่นเหล็กนั่นเองที่เป็น rank S นะครับซึ่งสำหรับตัวละคร Metal Knight นะครับก็เป็นตัวละครหุ่นยนต์ในการเก็บเกจนะครับสังเกตว่าเวลาเขาเก็บเกจได้เขาเขาสามารถปล่อย RPG ที่อยู่ข้างหลังเขาในการโจมตีได้ในส่วนของการโจมตีธรรมดานะก็จะเป็นการสร้างความเสียหายซึ่งแต่ละลูกของ missile เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถจุได้สูงสุดอยู่ที่ สิบสอง ลูกในการโจมตีและที่สำคัญครับยังมีในส่วนของ skill ระเบิดเป้าหมายที่จะมีระยะเวลา cooldown แค่ เก้า วินาทีซึ่งเป็นการ cooldown ที่เร็วมากๆเป็นการโจมตีกับเป้าหมายที่อยู่ในเป้าหมายกลุ่มนะครับเหมาะสำหรับการไปเคลียร์ในการฟาร์มต่างๆไว้ทุกคนที่มันมีมอนเยอะๆอะไรเงี้ยตัวละคร Metal Knight เนี่ยจะสามารถเคลียร์ฟาร์มได้ค่อนข้างเร็วแล้วก็เวลากด Q อีกครั้งครับเราสามารถรวบรวม damage คูณอีก สี่ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเขาได้อย่างต่อมาในส่วนของ skill E นะครับก็จะเป็นการระดมยิงนะครับ skill นี้จะ cooldown อยู่ที่ สิบห้า วินาทีก็เป็น cooldown ที่ค่อนข้างนานลักษณะการโจมตีครับจะเป็นการเก็บชาร์จแล้วก็รวมไปที่ตรงกลางแล้วก็ยิงไปตรงกลางนะครับและอย่างสุดท้ายนะครับ skill R นะครับอันนี้ก็จะเป็น skill สิ้นสุดโปรแกรมนะครับก็จะเป็นการเข้าสู่สถานะโหมดทำลายล้างนะครับ cooldown ทั้งหมด สามสิบ วินาทีแต่การสร้างความเสียหายเนี่ยเป็นอะไรที่โคตรแรงมากๆนะครับส่วน skill ป้องกันนะครับก็จะเป็นการ dash นะครับก็คือ jetpack นะครับสามารถหลบการโจมตีได้แล้วก็เคลื่อนตัวในส่วนนี้ได้ค่อนข้างเร็วนะครับก็ใช้พลังงานอยู่ที่ หนึ่งร้อย หน่วย ส่วน skill ไล่ล่าเนี่ยก็จะเป็นการยิง RPG แบบใส่ศัตรูโดยตรงนะครับแล้วก็ในส่วนของท่าไม้ตายเนี่ยก็จะเป็นการพุ่งใส่ศัตรูแล้วก็สร้างความเสียหายนะครับเหมือนกันครับคือคูณ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีทั้งหมดนะครับแล้วก็เพิ่ม damage ให้กับทีมนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สี่สิบ วินาที ซึ่งในส่วนนี้มันน่าสนใจมากๆเลยคือเราสามารถเพิ่ม damage ให้กับทีมของเราเว้ยทุกคนก็ถ้าใครสายหุ่นยนต์หรือว่าอยากได้โจมตีระยะไกลหรือว่าโจมตีแบบเวอร์ๆแรงๆครับผมก็จะแนะนำเป็นตัวละคร Metal Knight นะครับและตัวละครตัวสุดท้ายนะครับนั่นคือปุริปุรินะครับตัวปุริปุรินะครับเปรียบเสมือนเป็นตัว fighter หรือกึ่งแท้งเลยก็ได้นะครับสำหรับตัวเขาเนี่ยโดยการโจมตีธรรมดานะครับก็เป็นการสร้างความเสียหายใส่ศัตรูนะครับเหมาะสำหรับสายแลกเนื้อนะครับก็คือใส่แบบไม่ยั้งนะครับไม่ต้องหลบไม่ต้อง mechanic อะไรมากมายครับคือต่อยรัวๆกด skill อะไร cooldown กดใส่หมดนะครับก็จะเป็นสายของตัวละครปุริปุริในส่วนของ skill นะครับปุริปุริเนี่ยก็จะเป็นการตั้งท่านะครับต่อเนื่อง หนึ่งจุดห้า วินะครับหากศัตรูโจมตีมาครับเขาจะมองข้ามแล้วก็ไม่สนใจ damage ครั้งนั้นนะครับก็สามารถสวนกลับได้ก็คือป้องกัน damage นะครับก็คือตัวละครศัตรูเนี่ยถ้าใครกะจังหวะในการใช้ skill ดีๆเนี่ยตัวละครศัตรูไม่สามารถทำ damage ใส่เขาได้เลยนะเว้ยทุกคนและในส่วนของ skill Angel Dash นะครับก็จะเป็นการพุ่งเข้าไปหาศัตรูนะครับ skill นี้ cooldown แค่ สี่ วินาที เราสามารถต่อ combo ได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งได้ค่อนข้างเร็วนะครับผมแล้วก็ใน skill นี้นะครับก็จะเป็น Angel Fury นะครับก็จะเป็นการโจมตีใส่ศัตรูนะครับก็จะเป็นการโจมตีทั้งหมด สาม ครั้งแต่ละครั้งนี่ก็สร้างความเสียหายรวมไปเรื่อยๆของพลังโจมตี และอย่างสุดท้ายครับก็คือพลังป้องกันแม่นยำนะครับก็สามารถลด damage ที่ได้รับจากศัตรูได้แล้วก็เมื่อเพื่อป้องกันแม่นยำนะครับส่วนกลับใส่ศัตรูนะครับก็จะรุนแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ในส่วนของค่าไม้ตายครับก็จะเป็นการสร้าง damage ใส่ศัตรูนะครับและเพื่อนร่วมทีมจะได้รับ damage เพิ่มเติม ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่อง สี่สิบนาทีซึ่งในส่วนนี้จะสร้าง damage อยู่ที่ ห้าพันเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือคูณ ห้าพันเปอร์เซ็นต์สำหรับใครที่ชอบเป็นสายแลกเลือดนะครับหรือว่าชอบใส่นัวหรือว่านัวใส่รัวเนี่ยไม่ต้องหลบอะไรให้ mechanic มากมายครับผมก็จะแนะนำเป็นตัวละครปุริปุรินะครับทั้งสามตัวละครนะครับผมจะบอกในส่วนของความสามารถเป็นหลักเลยแล้วกันนะครับสำหรับปู่ซิลเวอร์แฟงก็คือสายของการ combo ชอบต่อ combo ชอบหลบ skill แล้วก็ต่อ combo อะไรเงี้ยซิลเวอร์แฟงเนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับส่วนเมทัลไนท์นะครับก็จะเป็นตัวละครประเภทการโจมตีเป็นหลักระยะไกลโจมตีรุนแรงสร้างความเสียหายแบบเวอร์ตัวเลขกระจัดกระจายกันแบบเต็มจออะไรประมาณนี้ถ้าใครชอบก็เป็นสายของเมทัลไนท์นะครับแล้วก็ถ้าใครชอบแบบสายแลกเนื้อคือเหมือนคล้ายๆ fighter หรือพวก warrior ในการเข้าไปบู๊นะครับก็เป็นตัวละครปุริปุรินั่นเองนะครับแต่ส่วนตัวแล้วผมจะเลือกในส่วนของปู่ซิลเวอร์แฟงเพราะว่าผมชอบการ combo skill มากกว่านะครับมากกว่าที่จะสร้าง damage ที่มันเวอร์ๆนะครับซึ่งในส่วนนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะตัดสินใจเลือกตัวละครอะไรนะครับสำหรับ part นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะหากผิดพลาดประการใดผมขอกราบประทานอภัยกันด้วยและถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ